คุณผู้ชมครับ คลิปนี้เราจะสรุปเน้น ๆ เลยว่าแบไต๋ใช้ Samsung Galaxy S21 Ultra S21 Plus และ S21 เฉยๆ สมาร์ทโฟนที่ Samsung ออกตัวเลยว่าเป็นสุดยอดสมาร์ทโฟนสำหรับสายทำคอนเทนต์อ้าวพวกเรานี่จะจริงแค่ไหนเราถือใช้จริงเลยครับกว่า 3 สัปดาห์ เพื่อให้รู้ว่าอะไรชอบอะไรไม่ชอบ และแน่นอนครับมี 5 สิ่งที่ต้องชม และมี 3 สิ่งที่ต้องให้ข้อสังเกตไว้ เริ่มจากเรื่องแรกขอชมก่อนแล้วกันฮะ กล้องถ่ายภาพนิ่งถ่ายยังไงก็สวย นี่ทั้ง 3 รุ่นนี้เลยนะครับ ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลย Samsung Galaxy S21 Series ออกมาเป็น 3 รุ่นก็จริง แต่แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มกล้องแบบนี้นะครับ เอาเป็นว่าเราจะเริ่มจากการดูภาพบนกล้องน้องก่อน สเปคเนี่ยฟังดูด้อยกว่ารุ่นพี่เยอะเลยนะครับ S21 กับ S21 Plus แต่เอาเข้าจริง ๆ คุณผู้ชมครับ เมื่อกดถ่ายภาพนิ่งปุ๊บสวยเลย สวยสดนะครับ ผมเปิดตัวเล็กก่อน S21 นะครับ คุณผู้ชมครับ ให้ดูความเป็น Scene Optimizer กับ HDR เนี่ยทำงานผสานกันได้ดีนะครับ ให้ภาพสีสดใสเลยคุณผู้ชม เก็บรายละเอียดส่วนมืด ส่วนสว่าง เก็บมาได้ครบ เอาเป็นว่าถ่ายภาพบุคคลออกมาดูดีทำหลังเบลอได้สวย ถ่ายภาพกลางคืนก็สวยแจ่มครับ ส่วนการซูมภาพก็ออกมาดีพอสมควรครับ เลนส์มุมกว้างมาก ถ่ายได้กว้างขวางสะใจ การซูม 3 เท่าออกมาดูดี แต่การซูมที่เจาะลึกกว่านี้ คุณจะเริ่มเห็นริ้วรอยในภาพแล้วล่ะครับ ซึ่งการซูมของ Galaxy S21 และ S21 Plus จะแปลกกว่ามือถือที่มีเลนส์ซูมโดยเฉพาะทั่วไป กล่าวคือเลนส์ซูมของมือถือ 2 รุ่นนี้ไม่ได้ซูมได้ 3 เท่าตั้งแต่แรกนะครับ แต่เป็นเลนส์ซูมชนิด 1.1 เท่า หรือที่เรียกว่าเลนส์ระยะ 29 มิลลิเมตรที่มีความละเอียด 64 ล้านพิกเซล แล้วไปอาศัยจำนวนพิกเซลที่เยอะมาเจาะซูม 3 เท่าให้รายละเอียดภาพที่ดีได้ นี่แหละถึงเรียกว่า Hybrid Zoom ที่เห็นอยู่นี้คือ UI ใหม่ของ Samsung นะครับ เรียกว่า One UI 3.0 ก็ล่าสุดเลย มีความสามารถใหม่ๆเพิ่มมาเพียบ ผมจะให้ดูเรียกว่าฟีเจอร์สุดเจ๋งเลยของ One UI เวอร์ชันล่าสุดนี้นะครับ เรียกว่า Object Eraser นะ ซึ่งเราเปิดแกลเลอรี่ปกตินี่แหละนะครับ แล้วเราก็เลือกรูปที่เราอยากได้นะฮะ หลังจากนั้นคุณผู้ชมกดดินสอตัวนี้นะก็คือ Edit ใช่ไหมครับ ตกแต่งเราไปเปิดโหมดนี้ก่อนฮะ Labs ก็คือแน่นอนอะของใหม่ๆ ยังไม่ได้เป็นที่ release อย่างเป็นทางการ Samsung ใส่ไว้ตรงนี้ เราติ๊กเปิดมันออกมาทดลองกันดูนะครับ ปกติถ้าคุณไม่ได้ติ๊กเปิดเนี่ย มันจะไม่มีความสามารถนี้นะ เราต้องไปติ๊กเปิดมัน เปิดปุ๊บคุณเลือกเมนูสุดท้ายนี่ตัวนี้นะฮะ สุดท้ายสุดเนี่ยคุณจะเจอตัวยางลบ ลบวัตถุที่คุณไม่ต้องการในภาพนี้ออกไปอ้าวในภาพนี้มีอะไรบ้างที่ผมอาจจะแบบเบื่ออยู่ใช่ไหมเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมอยู่ๆจะมาเอามือถือฉันไปผมกดปุ๊บเห็นไหมไฮไลท์ที่มือ แล้วก็เอามือถือที่เขาถือไปด้วย แล้วผมกด erase ลบ 5 4 3 2 ปึ้ง แวบหายไปเลยโอ้โหสุดยอดนี่ลบต่อลบตัวผมเองก็ได้อ้าวแวบ5 4 3 2วู้ ตัวหายไปเลยเอาเป็นว่าถ้าวัตถุไม่ได้ใหญ่มากนักนะครับมันก็จะเนียนตาลบได้ค่อนข้างดีในโซนนี้แต่ถ้าเกิดว่าวัตถุใหญ่หน่อยอาจจะไม่ work ก็ได้นะครับแต่ว่าถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่มาด้วยพร้อมกันกับเครื่องที่น่าสนใจตอนนี้ Samsung ยังคงวางมันไว้เป็นเมนูซ่อนนะครับเมนูนี้อยู่ใน Labs แล้วก็เลือก Object Eraser นะครับซึ่งเมื่อเลือกแล้วจะสามารถลบเอาวัตถุที่คุณไม่ต้องการจากภาพเนี่ยออกไปได้เลยครับแม่หล่อ แต่ถ้าคุณต้องการเทคโนโลยีล่าสุดของกล้อง Samsung ก็จัดหนักไว้ที่นี่แหละครับ Samsung Galaxy S21 Ultra อันนี้ถือว่าจัดกล้องที่ดีที่สุดของ Samsung เท่าที่เคยผลิตมา 108 ล้านพิกเซล โดยที่ใช้เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่สุดของ Samsung เหมือนกัน1ส่วน 1.33 นิ้วนะครับ เอาอย่างนี้ผมเปิดโหมด Pro ก่อน คุณผู้ชมครับ เวลาเราเปิดโหมด Pro นะครับ นอกจากจะมีการปรับแต่งอะไรพิเศษได้ค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยนะครับ เรายังสามารถที่จะเลือกเพื่อนี่ฮะนี่ติ๊กให้มันได้ไฟล์ RAW ปกติกด 1 แชะเนี่ยเราได้ JPEG อยู่แล้ว JPEG เนี่ย 8 บิต ก็จะได้สีสัน 16.7 ล้านสีอันนี้ทั่วไป จนโลกเนี่ยมีไฟล์ RAW เกิดขึ้นบนกล้องมือถือใช่ไหมครับ ใช้ 10 บิต เราก็ตื่นเต้นกับความพันล้านสีของมันแล้ว ล่าสุดนี้นะครับ 12 บิต เป็นไฟล์ RAW ที่ให้เฉดสี 68,000 ล้านสีโอ้โหอะไรจะเยอะขนาดนี้ ฉะนั้นคุณเอาไฟล์ไปทำต่อได้อีกมากมาย คุณจะเปิด Adobe Lightroom นะครับ แล้วคุณก็ทำไฟล์ต่อได้ ผมให้ดูแท้จริงก่อน มันมาจากแบบนี้ฮะ มันมาจากเกลี้ยงๆแบบนี้เลย แล้วพอแต่งปุ๊บนี่ โอ้โห สวยงามขึ้นมา จะใช้ Snapseed หรือจะไปที่ PC ก็ Adobe Lightroom ก็เปิดแก้ไขไฟล์ต่อได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วช่างภาพจะชอบเพราะว่าได้ไฟล์ DNG เป็นไฟล์ขนาดใหญ่เกิน 20 เมกนะครับ ก็มั่นใจได้ว่าคุณจะสามารถแต่งต่อได้อีกมากมายนี่ ผมดูแสงนะครับ นี่ผมดึงใช่ไหมดึงแบบที่ปรับเรียกว่าปรับบรรยากาศไปเลยทำเป็นแดนสนธยาไปเลยก็ได้นะฮะ ดึงเอาไฮไลท์บางจุดขึ้นมา ความรู้สึกของภาพเปลี่ยน อารมณ์ภาพเปลี่ยน อันนี้ต่างจากการทำฟิลเตอร์ภาพทั่วไปนะครับ เพราะว่านี่คือการเล่นกับไฟล์แท้จริงที่เป็นไฟล์ดิบของการถ่ายทำเลยครับ คุณผู้ชมจุดเด่นมาก ๆ เลยของกล้องบน Samsung Galaxy S21 Ultra นะความเทพของมันเนี่ยมันครอบคลุมการถ่าย ชนิดที่เรียกว่า macro ใกล้ที่สุดจนไปถึงซูมจากไกลที่สุดเข้าไปมันทำได้หมดอะสิ่งที่ผมคิดว่ามันดีมาก ๆ นะครับ ก็คือเรื่องการสรรหาระยะที่ถูกต้องและโฟกัสได้ ผมยกตัวอย่างดีกว่า ผมเอาชิป Intel มา Samsung ไม่ว่าอะไรนะ เอาเป็นว่าแผ่นซิลิคอนนี้นะครับ มันจะมีรายละเอียดอยู่ในแผงวงจรเนี่ยนะเราจะเห็นชัดเจนว่ามันจะมีเส้นต่างๆนะครับ เป็นเส้นบางมากๆ เล็กมากๆนะครับ ปกติถ้าจะเอามือถือถ่ายเนี่ย ผมเปิดกล้องและผมจะ macro ผมเอาเลนส์ไปใกล้วัตถุเนี่ยเบลอครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่ ระยะที่ถูกต้อง แต่ผมมีปุ่มนี้นี่ Focus Enhancer อันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ นี่แป๊บเดียวมันจะจัดสรรเลยนะครับ ระยะที่ถูกต้องในการถ่ายได้ อันนี้ใช้เลนส์ Ultra Wide นี่แหละ ปกติถ้ามือถือ Flagship เนี่ยเขาจะเลือก Ultra Wide มาถ่าย macro ด้วย จะไม่ใช่รุ่นกลางที่จะเป็นลักษณะของเลนส์ macro ที่พิกเซลน้อย แต่อันเนี้ย12 ล้านพิกเซลนะครับ ฉะนั้นคุณดูนะครับ เห็นหมดนะฮะ รายละเอียดนี่เห็นไหม เห็นรายละเอียดชัดเจนนี่ผม snap เก็บไว้ได้นะครับ เส้นที่มองด้วยตาเปล่าเหมือนเส้นตรงมากๆ พอมาเห็นในนี้ อ้าว เส้นมันแตกนี่ โอ้โห มันเหมือนกล้องจุลทรรศน์เลยนี่ เห็นไหมเนี่ย มันกลับเห็นรายละเอียดนะครับ แล้วก็ความสามารถในการถ่าย macro ชัดทั้งแผ่น หมายความว่าทั้งรูปเนี่ยไม่มีชัดแค่ข้างหน้าแล้วไปเบลอข้างหลัง ปกติเราถ่ายภาพอาหาร คุณผู้ชมจะเห็นนะว่าภาพอาหารเนี่ยอาจจะมีความต้องการในการเห็นอาหารชัดเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะ นอกจากนั้นเบลอได้นะเพื่อความสวยงามหรือความน่ากิน ตรงนี้นะครับในโหมดกล้องก็ยังมีโหมดพิเศษนะครับ เมื่อเรากด More เราจะเจอ Food เป็นการซูมเฉพาะจุดนะครับ โฟกัสให้กับจุดกึ่งกลางที่คุณต้องการจะชัด นอกนั้นบริเวณด้านข้างเห็นไหมฮะ ไม่ต้องชัดก็ได้นะ เพราะว่าเราต้องการจะให้ใจกลางสำคัญชัดอย่างเดียว อันนี้แล้วแต่ชอบ แต่ก็เรียกว่าครอบคลุมการถ่ายในทุกระยะจริงๆครับ นอกจากจะถ่าย macro ใกล้ๆชัดแล้ว คุณผู้ชมครับ ถ่ายระยะไกลมากๆก็ยังชัด ชัดด้วยเลนส์ซูม 2 ตัว ตัวแรกเนี่ย3เท่า อีกตัวเป็นเลนส์ periscope ซูม 10 เท่านะครับ ทั้ง 3 เท่าและ 10 เท่า 2 ตัวนี้เป็นเลนส์ซูมแท้ๆเลย และทำไมต้องมีเลนส์ซูม 2 ตัวล่ะครับ ก็เพราะว่าเวลาคุณซูมจากเลนส์หลัก 1 ตัวเนี่ย ระหว่าง 1 เท่าไป 10 เท่า หากไม่มีเลนส์ช่วงตรงกลางมาช่วย เวลาเราซูมผ่าน 3 เท่า 5 เท่า ก่อนไปถึง 10 เท่าเนี่ย ภาพจะแตกครับ ไปชัดอีกทีตอน 10 เท่าเลย เพราะว่าใช้ชุดข้อมูลจากเลนส์1เท่ามาขยายอย่างเดียว ฉะนั้นพอเสริมกันปุ๊บทำงานได้ดีขึ้น ดูผลงานการซูมของ S21 Ultra ตัวนี้สิครับ จัดว่าน่าประทับใจนะครับ ซูม 10 เท่ายังชัดมากอยู่ แล้วก็ยังสามารถใช้ Space Zoom อันนี้เลยเถิดไปได้ถึง100 เท่าเลย <laughs> แม่คุณภาพจัดว่าโอเค เห็นรายละเอียดอยู่ครับ แต่อย่าหวังผลเลิศ ทีนี้มาถึงเรื่องสเปคเดียวกันแต่ตัดสินใจลำบากกล้องหน้าครับ คุณผู้ชมครับ กลุ่มกล้องนะครับ ถ้า S21 S21 Plus อันนี้เป็น 10 ล้านพิกเซลกล้องหน้านะ แต่ถ้าเป็น S21 Ultra อันนี้จัดหนักไปเลย 40 ล้าน แต่เป็น 40 ล้านแบบเทคนิค 4 ยวบเป็น 1 ฉะนั้นไฟล์ที่ได้ 10 ล้านเหมือนกันอยู่ดี อ่ะ ผมจะถ่ายนะครับ กล้องหน้าในโหมดเดียวกัน Portrait นี่ ระยะเดียวกันด้วยนะครับ เพื่อให้เทียบสีกันไปเลยนี่นะครับ พยายามจะยิ้มให้เหมือนกันด้วยนะฮะ ลองดู ลองดู ลองดูฟ้าบฟ้าบฟ้าบนี่เห็นไหม คือถ้าดูภาพเซลฟี่จากหน้าจอของ Samsung Galaxy S21 ทั้ง 3 รุ่นเนี่ยสีภาพออกมาต่างกัน แต่จะให้จริงเนี่ยคุณต้องเอาไฟล์จากทั้ง 3 กล้องมาวางเรียงกันแบบนี้ต่างหากครับ จะเห็นเลยนะครับว่าสีสันโทนภาพแทบไม่ต่างกันเลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็ก 10 ล้านพิกเซล หรือรุ่น Ultra ที่มีกล้อง 40 ล้าน สรุปสายเซลฟี่คุณซื้อรุ่นไหนก็ได้ครับ จัดไป ที่เล่าไปทั้งหมดเนี่ยเพิ่งจะข้อดีเดียวนะครับ คือภาพนิ่งในบรรดาทั้งหมด 5 ข้อดี และเดี๋ยวจะต่ออีก 3 ข้อสังเกตให้ โอ้โห วันนี้จุใจกันไปเลย เป็นฉบับเน้นจริง ๆ นะครับ เพื่อให้เข้าใจถึงการใช้งานจริงที่เกิดขึ้นไปแล้วกว่า 3 สัปดาห์ ผู้ชมไปดูเรื่องของการถ่ายวิดีโอกันบ้าง ข้อดีข้อที่ 2 นะครับ ก็ต้องยอมรับว่า Samsung Galaxy S21 Series ทั้ง 3 รุ่นนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อ Creator ใช่ไหมครับก็ใช้คำว่านักสร้างสรรค์นักทำวิดีโอ คุณถือมือถือไปเครื่องเดียว เอารุ่นที่คุณชอบเนี่ย คุณถ่ายกันมาได้ดีที่สุดอะเล่าเรื่องได้เต็มที่เพราะอะไร 8K ทั้ง 3 รุ่นนี้ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่หรือกลางถ่าย 8K ได้หมดด้วยกล้องหลักนะครับ แต่ใน S21 Ultra คุณจะถ่าย 8K พร้อมระบบป้องกันภาพสั่นไหว โอ้ OIS เลย ฉะนั้นก็จะได้ 8K ที่นิ่งกว่าครับ และเมื่อเอาภาพ 8K จากทั้ง 3 รุ่นนี้ไปเล่นบนจอทีวี 8K โอ้โห สวยเนียนกิ๊บอย่างกับตาเห็นเลยครับ <laughs> ถ้าคุณยังคิดไม่ออกว่าจะถ่าย 8K ไปเปิดกับจออะไร Samsung Galaxy S21 Ultra ก็จัดเต็มมาตรฐาน 4K 60 เฟรมมาให้นะครับ ซึ่งสามารถถ่าย 4K ได้ทั้ง 4 เลนส์เลย กล่าวคือกล้องหลังก็ 4K กล้องซูมก็ 4K กล้องกว้างก็ 4K กล้องหน้าก็ยัง 4K ว้าว จะถ่ายมุมไหนก็ 4K 60 เฟรมทั้งหมดนั่นแหละครับ เหมาะการทำเนื้อหาในยุคนี้ที่ผู้ชมเรียกร้องจะเห็น 4K 4K 60 เฟรมหน่อยนะจ๊ะ ภาพจะได้นุ่ม แต่สำหรับ S21 รุ่นน้องจะถ่าย 4K 60 เฟรมกับเลนส์ซูมไม่ได้นะครับ คุณต้องไปถ่ายกับ 3 กล้องที่เหลือ นอกจากนี้ Galaxy S21 ทุกรุ่น ก็ยังสามารถถ่ายวิดีโอแบบ HDR10 Plus ว้าว เก็บส่วนมืดส่วนสว่างของแสงได้กว้างขึ้น ด้วยเฉดสีกว่าพันล้านสี เหมาะมากสำหรับการเก็บซีนวิดีโอย้อนแสง หรือซีนที่มีความแตกต่างของแสงเยอะๆนะครับ เช่นคุณจะถ่ายท้องฟ้าสวยๆ ไปพร้อมกับคนที่อยู่ตรงหน้าได้ หน้าไม่มืด หน้าสว่างเลยล่ะ ด้านหลังก็เห็นรายละเอียดของเมฆของแสงที่ย้อนมา แถมแสดงผลสวยมากเมื่อเอาไปเล่นบนจอทีวีที่รองรับ HDR โดยเฉพาะ เอ้า ก็ทีวีซัมซุงได้ไงล่ะ 4K 8K QLED นั่นนะจัดไปเลย เนียน โดยวิดีโอ HDR10 Plus นี้จะถ่ายได้สูงสุดที่ระดับ 4K 30 เฟรม แต่ผมแสดงตัวอย่างของคลิปแบบ HDR ให้ดูตรงๆในคลิปรีวิวนี้ไม่ได้นะครับ เนื่องจากเราเลือกเผยแพร่เป็นแบบ Standard Dynamic Range ครับ คือแบบมาตรฐานนั่นเอง คุณผู้ชมขณะนี้ภาพที่คุณเห็นและเสียงที่คุณได้ยินนะครับ มาจากกล้องนี้เลย Samsung Galaxy S21 Ultra ไม่ได้ง้อไมค์ที่อกผมนะครับ แล้วก็เปิดโหมดการถ่ายทำแบบ 4K 30 เฟรม HDR S นะ Standard Dynamic Range หาใช่ HDR ไหมเอ้า แต่ทำไมหน้าผมไม่มืดล่ะ นี่มันย้อนแสงนะเนี่ย เห็นไหมฮะ เราเห็นรายละเอียดของดวงอาทิตย์นะที่สว่างมาหาเราและหน้าผมก็ยังใสอยู่ เพราะผมเปิดโหมด Auto HDR โอ้ มันผสมผสานเข้าไปได้กับความเป็น standard นะครับทำไมต้อง standard ปกติแล้วนะครับ เราเผยแพร่วิดีโอคลิปเนี่ยในแพลตฟอร์มออนไลน์ของเราเนี่ยเราใช้ 4K 30 เฟรม standard ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าไปใส่ HDR มันนำเสนอภาพไม่ได้ วันนี้จะให้ดูความพิเศษว่าเราเปิดเพื่อที่จะเกลี่ยแสงนะ เกลี่ยรายละเอียดต่างๆ ให้ยังคงเห็นความสวยสดงดงามนะครับของทัศนียภาพนี่ แล้วก็ไมค์ที่คุณได้ยินอยู่ก็มาจากกล้องของตัวมือถือเองนะครับ สิ่งนี้จะทำให้เวลาคุณโยนไฟล์ลงไปในแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น LINE เห็นไหมมือถือ HDR ออกใหม่ๆเนี่ยพอโยนเข้าไปใน LINE ปุ๊บ สีมันเพี้ยน คือมันจะเปลี่ยนไป drop ไปเพราะว่ามันไม่รองรับ HDR เต็มตัวนักนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ่ายเป็น standard เนี่ยมันชัวร์กว่า นี่แหละครับสิ่งที่อยากให้เห็นความสามารถตรงนี้เลย ดูหน้าไม่มืด หน้าไม่มืด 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 แต่หมุนเยอะๆมืด ผมโชว์ฟีเจอร์ใหม่สนุกๆให้ดูกันนะครับ นี่คือ Director's View มุมมองผู้กำกับภาพดูดีๆนะ ผมจะเปิดแผงเมนูขึ้นมา นี่คือการทำงาน 4 กล้องพร้อมกันนะครับ สังเกตดูนะฮะ กล้อง 1 ก็คือซูมเข้าไปนะ กล้อง 2 กล้องหลักนะครับ กล้อง 3 มุมกว้าง แล้วก็กล้อง 4 คือกล้องหน้า เปิดหาผมได้ กล้องหน้านี่ผมบรรยายไปด้วยเนี่ย ผมสามารถจะเลื่อนไปอยู่ตรงไหนของภาพก็ได้นะครับ แล้วเราก็แล้วแต่เราดีไซน์ แล้วเวลาที่เราจะตัดมุมภาพ อันนี้มันเหมือน OB ครับ ความหมายคือเหมือนเป็นผู้กำกับที่นั่งอยู่ใน หลังอุปกรณ์ที่เห็นทุกมุม แล้วพอกดปุ๊บนี่มันก็จะเลือกเข้าไปใช่ไหมครับ ผมมองให้เสร็จก่อนสมมติผมเห็นภาพกว้างอย่างนี้ แล้วผมอยากจะซูมไปที่ดอกไม้ ผมก็เลือกฟุบนี่นะครับ ซูมเข้าไปนะครับ หรือกว้างวับนี่กว้างออกมานะครับ หรือถ่ายระดับปกติก็แล้วแต่ชอบเลย นี่คือ Director View นะครับ การที่ครีเอเตอร์จะประสบความสำเร็จกับงานวิดีโอ ภาพชัดอย่างเดียว ไม่พอต้องเสียงชัดด้วยครับ คุณผู้ชมครับ ผมห่างกล้องไปเรื่อยๆ แต่เพราะเหตุใดเสียงผมตึงชัดแวบนี่ไงฮะ เพราะ Samsung Galaxy Buds Live นะครับ เอาเป็นว่าหูฟังบลูทูธที่มีไมค์ใช้ได้ด้วยกับโหมด Pro Video นะครับ โอ้โห ดีใจ ขอบคุณ Samsung ทำได้สักทีรอกันมานานนะครับ พวกหูฟังบลูทูธต่างๆ เนี่ย ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่คุณหาได้เนี่ย คุณเอามาเชื่อมบลูทูธกับการถ่ายทำวิดีโอ คุณได้เสียงไมค์ติดตัวไปด้วย คุณไปอยู่ไกลแค่ไหน เข้าไปในบรรยากาศอันเซ็งแซ่ คุณมีเสียงที่ชัดพอต่อการสื่อสารกับคุณผู้ชม หรือคุณจะเปิดไมค์จากตัวกล้องด้วย แล้วก็รับเสียงบรรยากาศไป แล้วผมในฐานะผู้พูด ผมก็เสียงใส่ไมค์ตัวนี้ไป ผมก็ยังพูดได้อย่างชัดเจนผสมผสานกัน โอ้โห เยี่ยมยอดมากเลยทีเดียวครับ ทีนี้มาถึงความชอบที่ 3 ที่แบไต๋จะสรุปเน้นๆให้นะครับ S21 Series ทั้ง 3 รุ่นนี้จอเทพมาก Samsung เลือกใช้จอเกรดดีที่สุดของบริษัทตอนนี้เลย ชื่อว่า Dynamic AMOLED 2X โอ้โห จอนี้ข้อดีคืออะไร ก็คือเรื่องการให้ การแสดงผลภาพนะ HDR นี่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องดูอะไรมากมาย เปิด Netflix เปิด YouTube เข้าโหมดนี้ได้เต็มที่ เพราะว่ามันจะมีคำว่า HDR กำกับอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นภาพออกมาเนี่ยมีรายละเอียดมากมายอยู่ในตัวภาพนะครับ แม้ฉากมืด เดี๋ยวนี้หนังโทน dark เยอะใช่ไหมก็จะได้เห็นรายละเอียดกันนะว่าง่ายๆนะครับ ส่วนความแข็งแรงอันนี้เป็น Gorilla Glass Victus นะครับ ก็เป็นกระจกที่ค่อนข้างทนมากอยู่แล้ว ส่วน Hertz ในการที่จะให้ความไวในการแสดงผลภาพนะครับผมให้ดูตัวนี้แล้วกัน เวลาเราสไลด์เร็วๆนะครับไถ Facebook ก็ได้นะครับนี่อันเนี้ย120 Hz ฉะนั้นมันก็เป็นจอนุ่มใช่ไหมครับ แต่ข้อดีของจอนุ่มก็คือ เวลาที่อยู่ในโหมดไม่ได้แสดงภาพเคลื่อนไหวเนี่ยเรา pause มันไปแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะลดปริมาณการ refresh หรือฟื้นฟูหน้าจอลง เพื่อจะประหยัดแบตเตอรี่ให้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คิดมาดีนะครับ ส่วนในมุมมองของรายละเอียดที่แตกต่างใน 3 รุ่นนี้ S21 S21 Plus นะครับไซส์หน้าจอมองก็เห็นแล้วล่ะว่ามันไม่เท่ากัน ฝั่งนี้ 6.2 นิ้ว ฝั่งรุ่นกลางนี่ 6.7 นิ้ว ฝั่งรุ่นใหญ่นี่ 6.8 นิ้ว ทีนี้ความละเอียดครับ 2 พี่น้องนี้เขา Full HD Plus ส่วนพี่ใหญ่นี่เขาจัดไป QHD Plus โอ้ละเอียดเลย แล้วก็ความสว่างนี่ 1,500 nit และ contrast 3 ล้านต่อ 1 จอนี้เป็นจอ Full HD Plus ที่ flat นะครับ ก็คือแบนราบมาเลย ไม่มีโค้งให้ลั่นได้ แต่ฝั่งนี้ฮะตัดสินใจทำโค้งให้เพราะโค้งนี่มันดูหรูใช่ไหมครับ แต่เป็นการโค้งนิดๆ คือโค้งนิดเดียวพอซัมซุงเนี่ยมีประวัติการเทโค้งมานะในหลายรุ่นนะครับ หลายคนบ่นเรื่องมันลั่นใช่ไหมครับ ฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยโค้งเพื่อให้สวยและไม่ต้องไปโค้งเยอะมากมาย ได้ความรู้สึกจับแล้วก็กระชับมือพรีเมียมครับ โอ้โห contrast จัดมาหนักมาก 3 ล้านต่อหนึ่งที่ตัวนี้ ฉะนั้น 2 ตัวนี้ 21 และ 21 plus จัดว่าดี ส่วนดีสุดๆก็ S21 Ultra ครับ ทีนี้มาถึงสิ่งที่แบไต๋ชอบสิ่งที่ 4 ของ Samsung Galaxy S21 Series นะครับ ก็คือเรื่องของดีไซน์ อันนี้บอกเลยนานาจิตตังมาก ๆ แต่ว่าผมให้ดูความแปลกใหม่ของ Contour Cut Camera Design นะครับ กล้องในซีรีส์นี้ทั้งหมดนะครับ ปัดไปทางซ้ายนะครับ อันนี้แตกต่างจากมือถือทั้งหมดในท้องตลาดณเวลานี้นะครับ Samsung ก็เลือกที่จะให้มันเป็นลักษณะ contour แบบนี้นะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าเห็นแต่ไกลก็ดูรู้เลยว่าเป็น S21 แน่ ๆ ทีนี้กระจกหลังนะฮะสองรุ่นนี้ Plus กับ Ultra เนี่ยเป็นชนิดเดียวกันกับหน้าจอเลยครับ ก็คืออะไรครับ Gorilla Glass Victus ฮะชนิดเดียวกัน เสียงตกกระทบมันไม่เท่ากันเพราะว่าหน้ากับหลังแต่ว่ามันเป็นพื้นผิวแบบเดียวกัน ในขณะที่ฝั่งน้องเล็กสุด S21 อันนี้พลาสติก <laughs> จำศัพท์นี้ได้ไหมมันคือพลาสติกที่ทำพื้นผิวมาเนียนเรียบคล้ายกระจกนะ ไม่ใช่กระจก แต่ก็งานประกอบดีมากแน่น จับแล้วรู้สึกเลยว่าเป็นมือถือเรือธงนะครับ ให้ความรู้สึกพรีเมียมนะสวยงามทั้ง 3 รุ่นแหละนะ จับแล้วก็รู้สึกชอบแล้วก็ในแง่ของกล้องนี่ไปอยู่ตรงไหนก็ดูออกว่า เฮ้ย ถือ S21 มานี่นา เรื่องการวางตำแหน่งลำโพงฮะวางไว้บนล่างเลยกล่าวคือเป็นสเตอริโอนั่นเอง S21 เนี่ยไม่ได้บอกนะฮะว่าสเปคลำโพงสเตอริโอเนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ไม่ได้ให้ความแตกต่างมาว่า 3 รุ่นนี้รุ่นไหนดีกว่ายังไง ฉะนั้นเราต้องฟังครับอ่ะเรา play กันเลยฮะไป นี่เอาด้านนี้ก่อน เปิดเต็มฮะ ขออนุญาตนะพี่ติ๊ก ขอใช้เพลงพี่หน่อย <laughs> ขอ test หนึ่ง นี่คือ S21 ตัวเล็กสุดนะฮะ มาที่ S21 Ultra พอๆกัน พอๆกัน กลับมา มาทางนี้ พอๆกันเลย มีมิติ มีมิติ เสียงดี เสียงดี ผมต้องบอกเลยว่าเสียงดีนะครับ นี่ แล้วก็ผมไปเร่งจากตัวนี้ด้วย เพื่อจะฟังตัวโตหน่อย อ่ะ นี่มันนี้นะ อ่ะไป นี่ ใช้ได้ เพลินเพลิน อันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นลำโพงสเตอริโอที่เสียงดีมากๆรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ก่อนผ่านความชอบที่ 4 ไปมาดูเรื่องการสแกนนิ้วกันหน่อยนะครับ นี่ฮะ ใน S21 สแกนนิ้วได้ทั้ง 3 รุ่นเลย แล้วก็เพิ่มพื้นที่ดูดีๆฮะ เพิ่มพื้นที่ในการสแกนมา ฉะนั้นมันสแกนเร็วขึ้นนะครับ ก็แม่นยำแล้วก็ยุคนี้คุณจะสแกนหน้าเหมือนเดิมก็ยังทำได้อยู่ เพียงแต่ว่าคุณใส่หน้ากากใช่ไหมล่ะ ฉะนั้นสแกนนิ้วเนี่ยมันก็จะเพิ่มเสถียรภาพนะครับในการเข้าสู่เครื่องได้ง่ายกว่า ไม่ต้องมานั่งถอดใส่ถอดใส่อยู่ครับ ความชอบที่ 5 ครับ <laughs> มันใช้ปากกาได้ S Pen นี่แหละครับ ปากกาของ Samsung ที่เคยอยู่กับ Note Series นี่ถือว่าเป็นการบรรจบพบกันครั้งแรกนะ ระหว่าง S Series กับ Note ที่เดิมเนี่ยก็แยกกันไว้ด้วยการที่อ้าว Note มีปากกา S ไม่มีปากกา แต่คุณสามารถจะไปหาปากกาเดิมไม่ต้องซื้อใหม่นะฮะ คุณไปหา S Pen จาก Galaxy Note เดิมๆ จะ 20 จะ 10 จะ 8 จะ 9 จะรุ่นไหนก็ตามเนี่ย คุณสามารถเอา S Pen นี้มาใช้ได้นี่ฮะ เฉพาะรุ่น S21 Ultra นะอันนี้ต้องบอกก่อน ฉะนั้น 2 รุ่นน้องนี่ปิดไว้ก่อนนะ พอเราเอาปากกามาใกล้ๆ สังเกตดูนะครับ นี่มันจะมีคำสั่ง Active ขึ้นมาให้เลยนี่ พอเราจิ้มปุ๊บก็เหมือนกันกับ Galaxy Note เลยนะครับ แล้วคุณก็ create note หรือคำสั่งอื่นๆนะครับ คุณจะเต็มจอก็ได้นี่เขียนนะครับ รายละเอียดต่างๆ คุณก็สามารถที่จะขึ้นมาต่างๆนานาได้ โอ้โหผมนี่เขียนเหมือนใบสั่งยาแพทย์เลยนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คุณจดโน้ตได้ตามแต่ใจคุณ ขอโทษที่ไม่สวยนะ แต่ว่าในมุมมองของการ save เนี่ย มันก็จะช่วยใช่ไหมทำให้ธรรมชาติการจดโน้ตดีขึ้น ทีนี้ด้วยความที่เป็น S Series ไม่ได้ออกแบบตัวทิ่มหรือตัวถาดใส่มานะครับ คุณก็ต้องไปหาเคสนะ Samsung ก็มีเคส S21 Ultra ที่มีปากกามาด้วย โอ้โห คือซื้อเคสเอาปากกามาเลยนะครับ หรือจะไปเอาจากรุ่นเก่ามาก็แล้วแต่เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์เยอะ ส่วนความสามารถแบบ Air Gesture เขียนบนอากาศ แบบที่เราเห็นกับ Note 20 Ultra เนี่ย อันนี้คุณต้องไปหา S Pen Pro ซึ่งจะมีแบตแล้วก็มีบลูทูธนะครับ Samsung จะวางขายอีกครั้งหนึ่งครับ ทีนี้มาถึงข้อสังเกต 3 ประการที่จะให้ไว้นะครับ รีวิวแบไต๋เราชมอย่างเดียวไม่ได้อยู่แล้ว เราจะบอกคุณว่าคำติเหล่านี้คุณรับได้ไหม ถ้ารับได้คุณก็ไปต่อกับมันครับ Samsung Galaxy S21 Series นะครับใน 3 รุ่นนี้แน่นอนว่ารุ่นที่น่าจะหนักที่สุดก็คือตัว Ultra รุ่นพี่นี่แหละ คุณผู้ชมครับ กล้องที่ชัดจอที่ดีมากมันมาพร้อมน้ำหนักนี้ครับ ดูซิไหวไหม228 228 กรัมนะครับ นี่คือน้ำหนักของมัน ฉะนั้นคุณก็ต้องแลกหน่อย ในมุมมองของการอยากจะได้ของดีที่สุด มันก็ไม่เบานะ ในขณะที่ฝั่งของ S21 รุ่นน้องนะครับ นี่ตัวน้องเล็กนี่เท่านี้เอง 170 นะครับ 170 กรัมนะครับ S21 Plus ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นผมก็มองว่า S21 เนี่ยสำหรับมุมมองผมเนี่ยมันค่อนข้างกระชับมือมากๆนะ แล้วก็น้ำหนักก็ดีเลยล่ะนะ เพียงแต่ว่ากล้องสู้พี่ไม่ได้ และพี่เนี่ยเอาจริงๆในชีวิตจริงเราอาจจะต้องใส่เคสด้วย อาจจะหนักถึงประมาณ 3 ขีดครับ ทีนี้ข้อสังเกต 2 ครับก็คือเรื่องอุณหภูมิ หรือว่าความร้อนเนี่ยที่เกิดขึ้นจากการใช้งานนะครับ ฉะนั้นเพื่อจะพิสูจน์เรื่องนี้ผมทำพร้อมกันกับชุด 3D Mark Wildlife Stress Test ความหมายคือว่า test ต่อเนื่อง 20 รอบติดนะครับ เอาซอฟต์แวร์มา run เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพเรียกว่าใช้งานมันหนักหน่วงที่สุดอะรอบ 1 นาที 1 นาทีไล่ไปเรื่อยนะหมด 20 นาทีนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเอาเรื่องคะแนนก่อนนะครับ ถ้าฝั่งน้องเล็ก S21 นี่คะแนนค่อนข้างสวยอยู่ 5,900 นะแล้วก็ไล่ลดหลั่นกันไปเรื่อย จะมาเริ่มตกก็ loop รอบจากกราฟเนี่ยประมาณรอบที่ 6 นะครับ รอบที่ 6 ปุ๊บก็จะเริ่มนิ่งแล้ว แล้วก็ฝั่งของหน้าจอของ S21 Ultra นะครับ คะแนนนี่เปิดมา 4,800 อันนี้ผมแปลกใจ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว CPU ที่ Samsung ใช้ทั้ง 3 รุ่นนี้คือ Exynos 2001 เหมือนกันนะครับ ข้อดีคือแม้ว่าราคาเครื่องต่างกันแต่ CPU เบอร์เดียวกัน ฉะนั้นเนี่ยเมื่อใช้เนี่ยผมพยายามจะกดเอาอุณหภูมิจากเครื่องก่อนนะครับแบบที่ไม่เกี่ยวข้องกับการ test อะไรทั้งสิ้นเนี่ยประมาณนี้นะ29นะหรือ 30 ประมาณนี้นะฮะเนี่ยประมาณนี้นะฮะแต่พอ test ไปแล้วอ้าวไปดูกันว่าอุณหภูมิวิ่งไปขนาดไหน เมื่อเราผ่านการทดสอบอย่างหนักหน่วงนี้ครับ จัดว่าร้อนเห็นไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยในมุมของการใช้งานนะผมก็มีความห่วงนิดๆ อันนี้ผมต้องบอกเกมเมอร์ก่อนว่าถ้าคุณเป็นสายเนี้ยบมากๆ ต้องการให้เล่นแบบ High Frame Rate ไปเรื่อยๆเนี่ยเวลาเครื่องมันเริ่มร้อนเนี่ยมันอาจจะมีเฟรมตกบ้าง แต่ถ้าคุณเป็นสายถ่ายภาพนะครับ การถ่ายภาพนิ่งปกติไม่มีปัญหากับตัวเครื่องแน่นอน ยกเว้นว่าถ่าย 4K หรือ 8K นานๆ อันนี้อุณหภูมิเครื่องจะสูงขึ้นตามนาทีที่เราถ่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับมือถือในวันนี้ที่ต้องยอมรับว่าประสิทธิภาพสูงแล้ว แต่เรื่องอุณหภูมิก็เป็นก้าวต่อไปที่น่าจะมีการอัปเกรดเฟิร์มแวร์เพื่อจะแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้นะครับ ทีนี้มาถึงข้อสังเกตที่ 3 ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็การชาร์จนะเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่ามือถือรุ่นใหม่เริ่มไม่แถมกันแล้วนะครับ ก็ต้องไปโทษผู้นำเทรนด์เขาพอเขาเริ่มไม่แถม อ้าวซัมซุงก็จัดไปไม่แถมเหมือนกัน ทีนี้พอกล่องไม่ได้บรรจุปลั๊กแล้วก็หูฟัง AKG มาให้เหมือนเคยเนี่ย ก็เลยทำให้กล่องของ S21 Series บางลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก็ส่งเสริมเรื่องการประหยัดพลังงานค่าขนส่ง หรือทำให้เหลือขยะตกสู่สิ่งแวดล้อมน้อยลง ก็ลองถามใจเธอดูครับ ทีนี้สายยังแถมนะครับ Samsung แถมสาย USB-C to USB-C อันนี้ข้อดีก็เพื่อเวลาคุณหาปลั๊กที่เป็นพอร์ตเล็กแบบนี้เหมือนกันเนี่ยทั้งปลายทางต้นทางเนี่ยมันชาร์จไวครับ fast charge ได้ 25 วัตต์ แต่ถ้าคุณมีอะแดปเตอร์จากโน้ตบุ๊กอะแดปเตอร์จากแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนด้วยกันเนี่ย มันก็จะปรับแรงดันไฟกันให้เลยนะครับ อันนี้ดีกว่าใช้ USB-A นะตัวไซส์ใหญ่เดิมนะครับ ทีนี้แบตเตอรี่ 3 รุ่นนี้นะครับ เล็กกลางใหญ่ก็ให้แบตมาไม่เท่ากัน น้องเล็ก S21 4,000 มิลลิแอม S21 Plus 4,800 มิลลิแอม S21 Ultra 5,000 มิลลิแอมไปเลย ฉะนั้นตัวนี้ยังไงก็ผ่าน ตัวนี้ผ่านอยู่แล้ว แต่ฝั่งน้องเล็ก 4,000 มิลลิแอมต้องบอกว่าใช้จบวัน แต่ถ้าวันไหนคุณใช้เยอะหน่อย อันนี้คุณต้องชาร์จระหว่างวันแน่ ๆ อยู่แล้วล่ะครับ รีวิวดีๆต้องมี ไทย Samsung Electronics วางราคาไทยให้กับ Samsung Galaxy S21 Series ไว้ดังนี้ S21 น้องเล็ก 27,900 บาท แต่ 28,000 มีทอน S21 Plus คนกลาง 33,900 บาท แต่ 34,000 มีทอน และ S21 Ultra พี่ใหญ่เลย 39,900 บาท แต่ 40,000 มีทอน ทั้งนี้เป็นราคาเริ่มต้นกับความจุ 128 กิกทั้ง 3 รุ่นนะครับ ซึ่งก็มีทางเลือกนะ ถ้าคุณจะ double ไปเนื่องจากว่า S21 Series เนี่ยไม่มีช่องใส่ micro SD card อีกต่อไป ฉะนั้นก็ขยับ 128 กิกละ 2,000 กล่าวคือจากความจุ 128 ไป 256 เติม 2,000 เติม 2,000 และในความจุที่มากสุดคือ 512 ในรุ่นของ S21 Ultra ก็เติม 4,000 นะครับ ฉะนั้นก็เป็นมุมมองที่คุณจะหาซื้อได้ทั่วไป แต่แนะนำซื้อ Samsung กับ Operator ชั้นนำทั่วไปก็สามารถจะได้ราคาที่ดีกว่านี้พร้อมโปรโมชั่นแพ็กเกจนะครับ แนะนำว่าราคาดีกว่าเครื่องเปล่าเยอะเลย